ก็หลังจากที่ได้ทราบแล้วนะครับว่าแถวคอยมีลักษณะอย่างไร เก็บข้อมูลอย่างไรนะครับมีบริการอะไรให้ใช้ แล้วก็สร้างยังไงด้วย array ที่ใช้เนื้อที่ได้ประหยัดมากนะครับแล้วก็ ใช้เวลาในการเพิ่มลบ รวดเร็วใช้เวลาคงตัว คราวนี้เราจะมานำเสนอตัวอย่างของการใช้ queue เพื่อแก้ไขปัญหาหลากหลาย นะครับแถวคอยก็ถือว่าเป็นโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานตัวหนึ่งที่ได้รับการประยุกต์ ไปใช้งานต่างๆมากมายเราจะเริ่มนำเสนอในมุมที่ว่าแถวคอยความจริงมันก็เหมือนกับที่พักข้อมูลนะครับเป็นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวอันหนึ่ง แถวคอยสามารถนำไปใช้เป็น ที่เก็บข้อมูลเสริมระหว่างการเรียงลำดับ แบบหนึ่งที่เรียกว่าแบบฐาน แถวคอยเป็นโครงสร้างข้อมูลหลักเลยนะครับในการ แก้ไขปัญหาที่ใช้กลวิธีที่เรียกว่าการค้นหาคำตอบตามแนวกว้าง นอกจากนี้เราจะนำเสนอ ตัวอย่างเล็กๆอันหนึ่งนะครับในการใช้แถวคอยเพื่อหาวิถีสั้นสุด ในการหาทางเดินจากจุดจุดหนึ่งในจุดจุดหนึ่งนะครับในเหมือนกับเป็นเขาวงกต และความจริงแถวคอยก็ยังมีการประยุกต์ใช้งานอีกมากมายนะครับแต่ในที่นี้เราจะขอเสนอ4ตัวอย่างนี้ครับ แถวคอยที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับความจริงแถวคอยก็คือเป็นที่พักของข้อมูลก่อนที่จะได้รับบริการนะครับเราเข้าแถวเพื่อที่จะไป รอซื้ออาหารเนี่ยนะครับก็เพราะว่าเขาบริการอาหารให้เราไม่รวดเร็วพอนะครับมีคนมาใหม่ก็ต้องเข้าไปเก็บ เข้าไปในแถวคอยรอก็เหมือนกับเป็นที่พักก่อนได้รับบริการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระบบใดๆก็ตามที่มี ส่วนส่วนหนึ่งเป็นผู้ผลิตข้อมูลอีกส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ใช้ข้อมูลนะครับถ้า ทั้งผลิตและใช้เนี่ยนะครับเป็นในจังหวัดเวลาที่พอเท่าๆกัน ผู้ผลิตผลิตได้ข้อมูล ใดๆไปเนี่ยนะครับผู้ใช้เนี่ยก็สามารถที่จะให้บริการข้อมูลนั้นๆเนี่ยในจังหวะเวลาที่ตรงกันเนี่ยนะครับอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ นะมันก็ผลิตไปทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว นะครับแบบนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องมีที่พักข้อมูล แต่ถ้าเกิดบังเอิญเนี่ยไอ้เจ้าผู้ใช้ข้อมูลเนี่ยนะครับ มีการ ใช้เวลาบริการข้อมูลเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนึงหรือไม่ก็มองในมุมที่ว่าผู้ผลิตข้อมูลเนี่ยผลิตเร็วเกินไปเนี่ยนะครับอาจจะต้องเก็บที่พักมีที่พักข้อมูลเอาไว้อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยผู้ใช้ข้อมูลเขายังไม่พร้อมจะรับข้อมูลไปเนี่ยนะครับข้อมูลจากผู้ผลิตเนี่ยก็ต้องพักเอาไว้ในแถวคอย เขาพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยค่อยเอาไปใช้ นะครับพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยเอาไปใช้ พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาไปใช้ นะครับ ในลักษณะนี้เนี่ย มันจะมีงานมากมายที่มี ธรรมชาติของการผลิตข้อมูลกับการใช้ข้อมูลทำนองแบบนี้เยอะแยะอย่างเช่น ทุกวันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์มีการเลื่อนเมาส์นะครับเลื่อนเมาส์ทุกครั้งเนี่ยนะครับตัวที่รับว่าให้เมาส์มัน รับเหตุการณ์ของเมาส์เนี่ยนะครับของตัวเมาส์เนี่ยก็คือระบบปฏิบัติการแต่นี้เนี่ยระบบปฏิบัติการเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเนี่ยก็คงทำงานหลากหลาย นะครับผู้ใช้เลื่อนเนี่ยการเลื่อนเมาส์หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับระบบปฏิบัติการอาจจะยังไม่ทราบว่ามีการเลื่อนเมาส์เกิดขึ้น แต่ไอเหตุการณ์ที่มีการเลื่อนเมาส์เนี่ยนะครับจะต้องห้ามหายไปเขาก็เก็บไว้ในแถวคอยพักไว้ก่อนถ้าระบบปฏิบัติการพร้อมเมื่อไหร่ก็นำ เหตุการณ์ของการเลื่อนเมาส์เนี่ยไปประมวลผลแล้วก็จะได้แสดง ตัว mouse pointer นะครับบนจอภาพเนี่ยว่ามันเลื่อนไปตามที่ผู้ใช้เลื่อนแต่กระบวนการตรงนี้มันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นเราแทบไม่เห็นเลยครับว่าที่เราเลื่อนเมาส์เนี่ยนะครับมันกระตะกุกตะกัก ยกเว้นแต่ในกรณีซึ่ง ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยนะครับทำงาน อย่างเช่นอาจจะเขาเรียกว่าแฮงนะครับทำงานค้างอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วเราเลื่อนเมาส์ไปจังสักพักหนึ่งเนี่ยครับพบว่าระบบปฏิบัติการไม่ยอมมาหยิบ mouse event เนี่ยนะครับไปประมวลผลเราก็จะเห็นว่าเมาส์เราเนี่ยค้าง หรือไม่ก็กรณีคีย์บอร์ด นะครับก็ทำนองเดียวกัน นะฮะปกติคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีแถวคอยเก็บ ปุ่มที่เรากดไปเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บเร็วกว่าที่ระบบปฏิบัติการจะรับได้นะครับก็คืออย่างเช่นในกรณีระบบปฏิบัติการเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นกำลัง copy disk อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะนำเอาคีย์บอร์ดที่เรากดไปเนี่ย เก็บไว้ในแถวคอยก่อนเพื่อไม่ให้สูญหาย หรืองานพิมพ์นะครับถ้าเป็นเครื่องพิมพ์ซึ่งต่อกับเครื่องให้บริการ การพิมพ์บนเครือข่ายนะครับถ้ามีผู้ใช้ส่งงานพิมพ์ไปมากกว่า เวลาซึ่งเครื่องพิมพ์จะพิมพ์ได้ให้ทันได้เนี่ยนะครับก็ต้องนำงานพิมพ์ทั้งหลายเนี่ยไปเข้าแถวคอยซะ นะหรือการที่โปรแกรมเนี่ย ต้องการเขียนข้อมูลลงไปในหน่วยความจำสำรองเช่นฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับ ฮาร์ดดิสก์มันคงจะเขียนข้อมูลได้ไม่ทันใจตัวโปรแกรมนะครับก็ต้องเก็บข้อมูลพักเอาไว้ในแถวคอยก่อน นะเมื่อฮาร์ดดิสก์พร้อมที่จะเขียนใหม่ก็ไปอ่านข้อมูลจากแถวคอยมาเขียนต่อไปได้ข้อมูลก็ไม่สูญหาย หรือแม้กระทั่งถ้าเราคิดถึงตัว JVM นะครับซึ่งเป็น เครื่องจักรเสมือนของ Java เนี่ยนะครับ ในระบบ Java เนี่ยการเขียนโปรแกรมแบบหลายๆ thread นะคือหลายๆหน่วยประมวลผลเนี่ยนะครับคิดง่ายๆแบบนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยนะตัว JVM ก็ต้องคอย นำเอาแต่ละ thread แต่ละ thread เนี่ยมาทำงานแต่ละ thread เนี่ย เมื่อมันก็ต้องผลัดกันทำนะครับตัวที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็ต้องเข้าแถวรอก่อน นะครับพร้อมเมื่อไหร่ JVM ก็นำไปใช้นำไปทำงานให้ นะครับ หรืออันอื่นนะครับข้อมูลที่อยู่ใน network ผลิตออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับถ้ามันจะทะลุเข้าตัวเราเตอร์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะส่งทอดต่อออกไปเนี่ย บางทีในกรณีเราเตอร์ประมวลผลไม่ทันเนี่ยก็ต้องเก็บใส่แถวคอย เป็นธรรมชาตินะครับเมื่อมีผู้ผลิตข้อมูลผู้ใช้ข้อมูลผลิตและใช้ในอัตรา ความเร็วไม่เท่ากันเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลสูญหาย ก็ต้องนำข้อมูลเก็บใส่แถวคอย ก็มาดูตัวอย่างถัดไปครับ เป็นการนำแถวคอยมาช่วยในการเรียงลำดับข้อมูลแบบที่เรียกว่า radix sort ครับหรือเรียกว่าเรียงลำดับแบบฐาน เราจะมีข้อมูลอยู่ใน array อย่างเช่นในรูปนี้นะครับข้อมูลตัวแรกก็คือ321นะครับไล่ไปจนถึงข้อมูลตัวขวาสุดก็คือ25เนื่องจากข้อมูลของเราเนี่ย เป็นฐาน10ก็จะจองแถวคอย10แถว ให้หมายเลขนะครับเป็นแถวคอยหมายเลข0หมายเลข1หมายเลข2ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงตัวขวาสุดก็คือแถวคอยหมายเลข9ขั้นตอนของการเรียงลำดับแบบฐานเนี่ยนะครับ ในรอบแรก คือเราจะดูทีละรอบทีละรอบเนี่ยนะครับรอบแรกเนี่ยจะดูเฉพาะหลักหน่วย รอบต่อมาก็ดูหลัก10รอบต่อไปก็ดูหลักพันไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีละหลักทีละหลักทีละหลัก เราเริ่มที่รอบแรกก่อน นะครับ หลักหน่วย เราก็จะหยิบข้อมูลไล่ไปทีละตัวจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับแล้วดูว่าหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ถ้าหลักหน่วยมีค่า1ก็ไปเก็บที่แถวคอยหมายเลข1มีค่า2เก็บแถวคอยหมายเลข2มีค่า0เก็บแถวคอยหมายเลข0นะครับก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง NQ จนครบทุกๆตัวใน array เราก็มาเริ่มกันครับ ตัวแรก321ก็ใส่เข้าไป142ใส่แถวคอยหมายเลข2นะครับ5ก็ต้องใส่ไปช่อง5แถว5 81แถว1นะครับเพราะว่า1อยู่หลักหน่วย19ใส่แถว9 391ใส่แถว1อีกแล้วแล้วก็25ใส่แถว5พอใส่ครบทุก ตัวแล้วนะครับก็ ไปดู หยิบไล่ DQ แต่ละแถวคอยออกมาเก็บใส่กลับลงไปใน array นะครับโดยเริ่มที่แถวคอยที่0นะครับแต่นี่แถวคอยที่0ไม่มีนะก็ไปแถวคอยที่1แถวคอยที่1ก็ DQ ออกมาก็จะได้321ไปเติมที่ช่องแรก นะครับไล่ต่อมาครับ81เติมช่องถัดไปนะครับ391เติมช่องถัดไป142ก็ต่อไปเรื่อยๆครับ5ครับ25แล้วก็ตัวท้ายสุดคือ19พอเรียงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่เราได้อย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือ ข้อมูลที่อยู่ใน array เนี่ยนะครับ เรียง จากน้อยไปมาก พิจารณาเฉพาะ หลักหน่วย ก็มารอบที่2งวดนี้ดูหลัก10นะครับดูหลัก10แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ321หลัก10คือ2นะครับก็ไปเก็บใส่แถวคอยหมายเลข2 81ก็เก็บใส่แถวคอยหมายเลข8 391นะครับก็หมายเลข9 142หมายเลข4 5ก็ต้องหมายเลข0นะครับเพราะหลัก10ไม่มี25หมายเลข2แล้วก็19หมายเลข1พอถึงงวดนี้ปั๊บ ก็ทำนองทางเดียวกันครับก็เริ่มลุย DQ ข้อมูลในแต่ละแถวคอยเริ่มไล่ตั้งแต่แถวคอยหมายเลข0ไปถึงแถวหมายเลข9นะครับ DQ แล้วกลับไปเก็บไว้ใน array เริ่มที่5ต่อด้วย19นะครับต่อด้วย321 25นะครับ142 81และปิดท้ายด้วย391ถึงตอนนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแถวคอยเนี่ยนะครับเรียงลำดับตาม หลัก10นะครับ หลัก10ให้ความสำคัญกับหลัก10ก่อน นะครับ ถ้าหลัก10เท่ากันก็ให้ความสำคัญกับ หลักหน่วย นะตัวอย่างอย่างเช่น321นะครับก็จะมาก่อน25นะครับเพราะ2เหมือนกัน ที่หลัก10แต่หลักหน่วยเนี่ย ของ321เนี่ยเป็นเลข1นะครับก็ควรจะมา อยู่ซ้ายของ5เรายังพิจารณาหลักร้อยนะครับก็เลยยังเห็นว่า321เนี่ยอยู่ทางซ้ายของ25ถ้าทำต่อครับงวดนี้ก็มาดูหลักร้อย นะครับเราก็จะได้แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ5ก็ต้องถูกนำไปใส่ไว้ที่แถวคอยหมายเลข0เพราะมีหลักร้อยเป็น0 19ก็เช่นกันหมายเลข0อีกแล้ว321ต้องเป็นหมายเลข3นะครับ25มาหมายเลข0เหมือนกัน142ก็เป็นหมายเลข1 81ก็หมายเลข0อีก391ก็ลงมาหมายเลข3นะครับถึงตรงนี้ปั๊บก็ลุย DQ ก็กลับไป5ขึ้นไปนะครับ19 25 81 142 321แล้วก็391เราก็จะเห็นได้ชัดว่า หลังรอบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับก็จะเรียงจากน้อยไปมากพิจารณาหลักร้อยก่อน นะครับถ้าหลักร้อยเท่ากันก็จะพิจารณาหลักสิบ นะครับเพราะว่าหลักสิบมันไล่มาตั้งแต่ตอนเมื่อกี้นี้แล้วถ้าหลักสิบเท่ากันก็ดูหลักหน่วย แต่เนื่องจากข้อมูลเรามี3หลักเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำ3รอบ ก็ได้ข้อมูลซึ่งเรียงลำดับตามที่ต้องการ